วันนี้เราจะกินไอติมแบบทุกแท่งแบบยำรวมกันเมื่อกี้นี้ป้าเพนบอกแล้วนะครับมีประมาณ4 ซา 50เดี๋ยวขอดูก่อนข้างในสต็อกมาเยอะเปล่าแพงกว่ามาม่าแล้วนะ นี่พวกตัวนี้ รสชาติอะไรวะเนี่ย เฮ้ยรับแล้ว สวัสดีครับ
เบอร์ใครค่ะ
ป้าเพนนุเองจำได้ไหม
ใครนะคะ
นุป้า
นุ
นุ ป้าจำนุได้ไหมอะที่ซื้อไอติมป้า
อ๋อ ที่อยู่บ้าน สวนล่องสวนนี่ปะคะ
ใช่ใช่แต่ว่าตอนนี้ผมย้ายไปอยู่สันกำแพงแล้วไง
อ๋อ
อ๋อ
แล้วอยากจะสั่งไอติมเหรอคะ
ก็จะสั่งไอติมเหรอป้าคิดว่าผมเป็นใครเนี่ยป้าไม่ได้บันทึกเบอร์ไว้เหรอ
ฮะ
เราป้าไม่ได้บันทึกเบอร์ไว้เหรอ
มันทึกแล้วมันนานแล้วไงป้ากันเลยลืมหลงลืม
อ๋อเราคิดว่าผมเป็นใครอะ
เออตกใจว่าใคร
คิดว่าเป็นมิตรเหรอ
<laughs> ก็อย่างนั้นแหละ
มิตร <laughs> โอเคป้าแล้ววันนี้ป้าไม่ได้ขายไอติมเหรอ
ขายครับตอนนี้ฝนยังตกอยู่
โอ้อยากกินไอติมมันอยู่เนี้ยฝนกำลังตกหนักเลยเนี่ย แล้วป้าอยู่ที่ไหนตอนนี้
ตอนนี้อยู่สันทรายอยู่ครับ
รถป้ามีไอติมกี่แบบอะผมอยากกินทุกแท่งเลยไง
มีตั้ง 4 สา 58นะลูก
โอ้4 ซา 50แบบ
ครับ
งั้นเดี๋ยวผมไปหาป้าเลยตอนนี้เดี๋ยวผมไปจากสันกำแพงสัก แป๊บหนึ่ง
ครับผม
โอเคครับ
รอป้าที่ปั๊มกันแล้วกันครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ โอเคทุกคนวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่นุจะกินไอติมนะของป้าเพนนี่ก็เป็นไอติมวอลที่เราเคยเหมารถไอติมวอลของป้าเพนนะแล้วไปขายแท่งละ1 บาทนะ มีคนดูนิดเดียวมีคนดูนิดเดียว อ่ะโอเควันนี้ <laughs> โอเคทุกคนวันนี้นะครับพี่นุก็คืออากาศมันเย็นนะก็เลยอยากจะกินไอติมไงแต่ว่าการกินไอติมแบบแท่งเดียวมันจะธรรมดาไปวันนี้เราก็อยากกินแบบไอติมแบบทุกแท่งเลยมันเลือกไม่ถูกไงว่าจะกินอะไรไงแล้วไอติมวอลเนี่ยก็คือมีไอติมแบบเยอะมากวันนี้เราจะกินไอติมแบบทุกแท่งแบบยำรวมกันเมื่อกี้นี้ป้าเพนบอกแล้วนะครับมีประมาณ4 ซา 50ทำไมไม่4 50วะทำไมต้องซาวะ รู้ไหม
ทำสร้อย
ทำสร้อย4 ซา 50แท่งไปเจอป้าเพนกันไปแยกหลุย โอเคป้าเพนรู้แล้วป้าเพนมาแล้ว เพนมาแล้ว ป้ามาแล้วมาแล้ว
มาแล้วค่ะ
มาแล้วรถในตำนานนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้นะรถป้าเพนที่เราโทรนัดก็มาแล้วนะป้าวันนี้ผมอยากกินไอติมแบบมีรสชาติใหม่ไหม
ดีค่ะ
มีเหรอ
ค่ะ
ผมอยากกินแบบเอาทุกอันรวมกันเลยอะ
ได้ค่ะ
มีกี่แบบมีกี่แบบเดี๋ยวขอดูก่อน
มีหลายอย่างเลยค่ะค่ะ
อันนี้ครบไหม คือนี่ที่โชว์อยู่นี่คือครบไหม
ครบค่ะแล้วก็จะมีอย่างนี้ด้วยค่ะ
ครบเลยใช่ปะ แล้วก็มีนี่เหรอ
ค่ะ มีครบทุกอย่างค่ะ
รวมแล้วมันประมาณกี่อย่างป่ะ
ประมาณ40-50 อย่างนะคะ
40-50 อย่างเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวเรานับกันแล้วมีอันไหนที่ไม่มีในสต็อกไหม
ในสต็อกนี่จะ เดี๋ยวนะคะ
มีหรือมีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างค่ะ
เอามีทุกอย่างนั้นเอามาอย่างละหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวขอดูก่อนข้างในสต็อกมาเยอะเปล่า
ค่ะ
เดี๋ยวโปรโมทให้ก่อนว่าเพนขายอยู่แถวไหนเนี่ย
ขายแถวสันกำแพงเนี่ยค่ะ
สันกำแพง
ค่ะ
แยกหลุย
ค่ะ
โอเคแต่อยู่สันมาจากสันทราย
ค่ะ
โอ้โหสต็อกแน่นๆเลยอ่ะ
ค่ะสต็อกเน้นๆค่ะ มีทุกอย่างค่ะ
อันนี้ไปเติมมาปะเนี่ยอันนี้ไปเติมมาปะเนี่ย
ค่ะ กำลังเบิกมาเช้ายังค่ะกำลังได้ขายได้อันเดียวที่ปั๊มน้ำมันนะคะค่ะ
เอาเหรอ เราวิ่งทุกวันป่ะช่วงนี้ฝนตกอ่ะ
ค่ะวิ่งทุกวันค่ะฝนจะตกก็มาค่ะ
เดี๋ยวผมเอากระมังก่อน
ใส่หมดเหรอคะ
อาจจะเอา ไม่หมดเลยเหรอไม่พอเลยใช่ไหม
ไม่พอค่ะ
โหนั้นมีถุงมีอะไรให้ใส่ไหมไอ้ถุงมีถุงเก็บความเย็นป่ะ
มีค่ะ
นั่นเดี๋ยวผมเอารีบเอากลับไปที่ออฟฟิศโอเคงั้นมาใส่ก่อนนะ
ค่ะ
3แล้วนะเอาเรียงเรียงงี้ก็ได้อ่ะเอาแบบเป็นแท่งก่อนเนาะ
สาม
เอาทุกแบบเลยนะป่ะ
ทุกแบบนะคะจัดไปค่ะ ไม่ให้เสียค่ะ
จัดไปไม่ให้เสียนี่วัยรุ่นด้วย
ค่ะ อันนี้
โอเค
36 56
เดี๋ยวป้าเพนจัดให้นะครับ
ค่ะก็เป็นจัดให้ค่ะ
ทุกคนเดี๋ยวให้ป้าเพนเขาหยิบขึ้นมาก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรา
ค่ะ
ค่อยมานับกันอีกทีว่าเราได้จำนวนกี่แท่ง นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไอศครีมทั้งหมดเนี่ยไปยำรวมกันพี่นุเคยทำมาแล้ว10แท่งเด็กๆวันนี้ป้าเพนบอก40-50เดี๋ยวมาดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง จริงๆพี่นุกะว่าเอาใส่กระมังเนี่ยป้าเพนบอกว่าไม่น่าจะพอ
ไม่น่าจะพอ
เดี๋ยวมาดูกันด้วยว่ามันจะหมดทั้งหมดเนี่ยกี่บาทนะครับ หมดแล้วมั้ง
ยังค่ะยังค่ะ
มีแค่นี้เหรอ
แต่แท่งยังมีอยู่นะคะ
เอาก็
แต่มันเต็มอ่ะ
เอามาวางใส่ถุงก็ได้ป่ะ
อันนี้ใส่ถุงเดี๋ยวนะคะ
หรือไง แต่โคนเนี่ยหมดแล้วเหรอ
เราสามารถเปิด นี่เลยได้ไหมคะ ได้ค่ะ
เปิดอันนี้เหรอเอ้าเหรอ
ได้ค่ะ ค่ะ
เอาดูเลยบ้างั้นน่ะ แอบดูตอนนี้1,000 กว่าบาทแล้วนะทุกคนแพงกว่ามาม่าแล้วนะ
<laughs> ที่แหม อันนี้ บวก25
อ๋อมันเปิดนี่ไง
เปิดได้ค่ะ นี่หนึ่งรส
ใส่ถุงไปป้า
นะ
ใส่ถุงไป มีใครเคยซื้อแบบผมไหมป่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะ
ไม่น่าจะมีใครทำ
บอกว่าเป็น นุ นั่นป้าดีใจขนาดเลย
อ๋อป้าดีใจขนาดเลยนุโทรไปอ่ะตอนแรกป้าคิดว่ามิดตอนแรกป้าคิดว่ามิดสวัสดีครับ
ค่ะ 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 เบอร์ใครค่ะเบอร์ใครค่ะ
นุป้า
มิด
โทรมาป้าทำเนี่ยว่าใครอ่ะ
เบอร์ใครคะวะอันนี้ classic คลาสสิกยังไม่ได้
มาเลยป้าไหนยังไม่ได้อ่ะ ตอนนี้นะครับน่าจะครบแล้วทุกคนกะด้วยสายตาแล้วแบบกงแบบกล่องนี่คือเอาขึ้นมาหมดแล้วทุกคน
ค่ะ
ตอนนี้ยอดประมาณเท่าไหร่ป่ะ
1,942
1,942 บาทครับผม ไอติม2เท่ากับมาม่านะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่นุด้วยครับผมและขอคนละ1คอมเมนต์นะครับว่าเคยกินไอติมรสอะไรกันบ้างนะครับผม มาป้ารีบใส่เลยเดี๋ยวมาละลาย
เพ่งก่อนเนาะ
มาแล้วครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่นุกก็ได้ซื้อไอติมทุกแท่งนะครับของวอนะครับไม่คิดว่ามันจะมีเยอะขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมานับพร้อมกันว่ามันมีทั้งหมดกี่แบบนะครับโอเคอันนี้ที่พี่นุถือนี่อีก2กล่องนะยังไม่ได้ออกเลย นี่นะครับ เดี๋ยวมันจะละลายเราต้องรีบทำการรีบทำนะครับก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10
11 12 13 14
15 16 17
18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
31 32
33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44
45 46 47 48 49แบบ โอ้โหทุกคนโอเคทั้งหมดนะครับ49แบบนะครับพี่นุเคยกินโอ้โหเคยกินแบบไม่กี่แบบเองอะเคยกินนี่เลยท็อป 10 นะครับแมกนัมใช่ จริงๆก็เคยกินจำไม่ได้ละเอางี้กันเดี๋ยวพี่นุจะต้องรีบทำการนะครับเอามันผสมกันนะครับ นี่เลยเราเตรียมกะละมังนี้ไว้นะครับกะละมังที่ต้มมาม่านั่นเอง อ่ะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะทำเอากะละมังวางไว้ตรงกลางแล้วกันครับเดี๋ยวเราจะทำการแกะจากในกล่องก่อนอ่ะแบบแรกทุกคนมันจะมี3รสชาติแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะตัก เพื่อไปผสม วานิลาไปแล้ว ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ไปแล้วครับทุกคน หรอ อันนี้วานิลาล้วนๆวานิลา เดี๋ยวมันจะไม่พอใส่แท่ง โอริโอนี่มีทุกไอติมเลย มีเหรอ ขยะ
ตักเลยได้ไหม สักหน่อย
ดูสี นี่พวกกลวยนี่ เรียบร้อยทุกคนตอนนี้นะครับเราได้ไอศครีมทั้งหมดนี่เลยรวมกันแล้วมันก็น่ากินเหมือนกันนะครับเนี่ย ฮะ
ไอขึ้น
ไอขึ้นเลยเหรอ อู้เย็นจัดนะครับทุกคนเรียบร้อยพร้อมแล้วนะที่เราจะยำรวมกันอันนี้ให้ดูหน้าตาก่อนยำก่อนนะเดี๋ยวพี่นุ้จะค่อยๆคนนะมา นี่ กระมังเราเลยจะพอดีขนาดนี้ นี่ครับตอนนี้พี่นุก็ทำการยำรวมแล้วครับผม อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ชื่อเมนูให้พี่นุด้วยนะครับ โหนี่มันหนักว่ะ เรียบร้อยทุกคนตอนนี้นะครับพี่นุได้ทำการรวมนะครับยำรวมไอติมทั้งหมดประมาณ50แท่งนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยหน้าตามันจะเป็นสีออกน้ำตาลอ่อนๆนะนี่นะครับมาเดี๋ยวพี่นุจะทำการชิมดูนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงมาแล้ว เดี๋ยวแบ่งก่อน รสชาติจะเป็นยังไงวะตื่นเต้นว่ะจริง นี่นะครับ ลองชิมนะทุกคน รสชาติอะไรวะเนี่ยรสชาติอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมันอีลุงตุงนางไปหมดมันเหมือนแบบ มันมีหลายรสชาติอะ เจอช็อกโกแลตช่วยค่อยยังช่วยหน่อย มันก็หวานหวานมันแต่พูดไม่ถูกบอกไม่ถูกว่ะ อันนี้อธิบายรสชาติไม่ถูกจริงๆว่ะ คือมีกลิ่นผสมของทุเรียนช็อกโกแลตอะไรคือก็มันก็หลายอย่างอะนะครับแล้วก็รสชาติเนี่ยจะออกไปพี่นุจะเจอช็อกโกแลตซะเยอะนะครับเดี๋ยวพี่นุจะใส่แม่พิมพ์ใหม่ตอนนี้พี่นุซื้อแม่พิมพ์มาด้วยแล้วก็จะใส่แล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้แล้วให้มันแข็งแล้วจะเอาออกมากินแบบที่มันเป็นแท่งๆอีกทีนะครับ ตอนนี้เริ่มกินก็กินไปเรื่อยๆเริ่มอร่อยว่ะ หลังจากที่เราเอาไอติมเนี่ยมาทำรวมกันให้มันเหลวใช่ป่ะเราก็จะใส่แม่พิมพ์ใหม่นะครับเพื่อเก็บไว้ให้ออฟฟิศเรากินกันนะครับไว้ให้ออฟฟิศเรากินกันนะครับนะฮะนี่ก็เป็นแม่พิมพ์ที่เราซื้อมานะนี่ แล้วก็ อันนี้ก็แบบเป็นแท่งนะแล้วนี้ก็มีแบบเป็นรูปยาวเฮ้ยอันนี้เหมือนน่าจะเอาไว้ทำบุญหรือเปล่าวะ พี่นุขอใส่แบบเป็นแท่งก่อนแล้วกันเนาะนี่นะครับแบบเป็นแท่งนะทุกคน เดี๋ยวเราจะตักใส่ไปเลยนะ ใส่เยอะไปวะเคยทำไอติมไหม แล้วก็ใส่อันนี้ อันนี้ก็ต้องใส่แล้วก็ มันจะเป็นรูปปูยังไงวะเป็นรูปถาดข้าวหมา นี่ทุกคนตอนนี้เราได้แม่พิมพ์หมดแล้วครับ แม่พิมพ์แต่ละแบบของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะแช่ช่องฟรีซกันไว้สักครึ่งวันแล้วก็ลองเอาออกมานะ
A few moments later.
เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับก็ถึงเวลานะครับผ่านไปประมาณ4ชั่วโมงได้ไหมวะเมื่อกี้แอบดูแล้ว มันเริ่มใช้ได้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มมาออกมาทีละอันดีกว่าชิ้นแรกมาแล้วขอออกมาทีละชิ้นนะเดี๋ยวมันละลายนี่นะครับแบบนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน ออกมาแล้วเฮ้ยอุ้ยแตกว่ะ แตก เดี๋ยว โอ้แต่ยังเป็นรูปเป็นร่างอยู่ครับผม สุดยอดน่ากินมาก มา รสชาติมันแปลกๆครับทุกคน เต็ม10เนี่ย3 3มาม่าหลงให้เยอะไปหน่อยวะมาม่าถ้าย้อนกลับให้ได้น่าให้2ว่ะ มาม่าอย่าไปทำตาม ก็คือไม่รสชาติไม่ได้เลยส่วนอันนี้ก็พี่รู้นะว่าอย่าทำดีกว่ากินแบบเป็นแท่งดีกว่าเปลืองเงินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นอื่นกัน ว่ามันเป็นยังไงบ้าง นี่อันนี้นะครับแบบนี้เป็นเหมือนแท่งเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวเราจะลองดึงนะ อุ๊ยไม่ติดว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ได้มาครึ่งแท่งครับเดี๋ยวลองชิมอันนี้อีกอันแล้วกันว่ารสชาติเหมือนกันไหม ไอ้ตรงนี้อร่อยว่ะคือเหมือนตรงนี้นมเยอะมันอาจจะเพราะว่ามันไม่เข้ากันแท่งแรกไม่อร่อยว่ะ โอเคทุกคน การทดลองก็ประมาณนี้นะครับอย่าดราม่ากันเด้อการทดลองนะเว้ยนักวิทยาศาสตร์เขาต้องทุ่มเงินเท่าไหร่กว่าจะไปถึงดวงจันทร์น่ะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับแล้วก็อยากดูคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์มาอยากให้เอาอะไรมา mix ผสมรวมกันนะครับก็ลองคอมเมนต์มานะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันให้เยอะนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ